สถานการณ์ศึกวาโนะคุนิกำลังปั่นป่วน เนื่องจากปีศาจไฟของคันจูโร่ที่กำลังมุ่งหน้าไปที่คลังเก็บอาวุธ ซึ่งในระหว่างทางที่มันผ่านไป มันก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ไปด้วย ซึ่งยามาโตะก็กำลังหาวิธีจัดการกับเรื่องนี้เช่นกัน ส่วนทางด้านดาบเอ็นมาที่จู่ๆก็เกิดคลั่งขึ้นมาอีกครั้ง สูบฮาคิจนแขนของโซโลนั้นลีบเล็กลง มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเอ็นมะกันแน่ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเดซู
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสอง นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมีชื่อตอนว่าดาบคู่ใจของโอเด้งเปิดฉากมาที่มันโก้กับอีโซนะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานี่กำลังถกเถียงกัน ซึ่งมันโก้นะครับได้กลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์แล้วก็เกาะอีโซนะครับพาบินไปด้วยอะไรของนายเนี่ยอีโซทำไมต้องให้คนเจ็บอย่างฉันมาหิ้วนายบินไปด้วยฮะอีโซนั้นก็ได้ตอบกลับไปโทษทีแต่ตอนได้ยินเสียงประกาศเมื่อกี้เรื่องปีศาจร่างยักษ์นั้นทำให้สังหรณ์ใจไม่ดีเลยไฟศัตรูมีตัวพันนั้นด้วยหรือดูเหมือนในปราสาทจะมีไฟไหม้อยู่อย่าประมาทล่ะซึ่งมันโก้นะครับก็ตอบรับอืมซึ่งในตอนนี้นะครับมันโก้เขาได้บินผ่านไปบริเวณที่บิ๊กมัมนั้นกำลังต่อสู้อยู่ส่วนพวกลูกน้องของไคโดนะครับก็กำลังพากันหนีตายวิ่งออกมาแต่ก็ถูกพวกซามูไรนั้นขวางประตูเอาไว้ไอ้พวกซามูไรมันปิดทางออกไว้เอาปืนใหญ่มาแล้วถ้าไม่หนีออกไปจากที่ลานเดี๋ยวก็โดนย่างสดกันหมดล็อกซึ่งลูกน้องของไคโดนะครับได้เอาปืนใหญ่นั้นมายิงใส่พวกซามูไรเพื่อที่พวกเขานั้นจะฝ่าออกไปแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดไปที่ภายในปราสาทชั้นใต้ดินชั้นที่สองในตอนนี้นะครับอาภูก็ยังคงวิ่งไล่ตามยามาโตะมาคุณหนูยามาโตะฟังผมก่อนเถอะนาซึ่งยามาโตะนะครับก็ได้พูดสวนกลับไปก็บอกแล้วไงว่ายุ่งอยู่อย่าตามมานะส่วนเอ็กเรกที่วิ่งไล่ตามอาภูมาเขานั้นก็ได้พูดขึ้นอาภูยังไม่เข็ดอีกหรือไงแล้วในขณะเดียวกันนะครับนัมเบอร์ที่ชื่อว่าฟูกะเขานั้นก็ได้วิ่งมาเคียงข้างยามาโตะซึ่งเมื่อพวกลูกน้องของไคโดเห็นอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันแตกตื่นว้าวนัมเบอร์นี่ว้าวส่วนทางด้านยามาโตะนั้นก็ได้หันไปพูดกับฟูกะฟูกะไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะแต่ตอนนี้ฉันกำลังรีบอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนนะครับจะสนิทกันแล้วในขณะเดียวกันก็ได้มีเสียงประกาศนั้นดังขึ้นประกาศจากปราสาทชั้นสองถึงชั้นอื่นๆทั้งหมดปีศาจเพลิงร่างยักษ์ได้มุ่งหน้าตรงไปที่ชั้นใต้ดินแล้วซึ่งเมื่อยามาโตะได้ยินอย่างนั้นนะครับเธอนั้นก็มีท่าทีตกใจหาแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆก็ได้มีใครบางคนนั้นร่วงตกลงมาจากชั้นบนตกลงมาใส่หัวของฟูกะซึ่งคนที่ร่วงหล่นลงมานะครับนั่นก็คือบรูคกับโรบิ้นนั่นเองเมื่อตกใส่หัวของฟูกะบรูคนั้นก็ได้พูดขึ้นเอ๊ะมีเบาะด้วยแต่โรบิ้นนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมา ไม่ใช่นี่มันเส้นผมต่างหากผมใครเนี่ยส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ ซี พี ศูนย์ สองคนนะครับที่ไล่ตามมาพวกเขานั้นก็ได้กระโดดพุ่งตามนิโคโรบินมาได้ทันทีจึงโรบินนั้นก็ตั้งท่าที่จะรับมือยังไงก็ต้องสู้สินะส่วนบรูคนั้นก็ได้พูดขึ้นตามมาแล้วครับแต่ทว่านะครับในจังหวะเดียวกันนั่นเองจู่ๆปีศาจเพลิงยักษ์ของคันจูโร่นั้นมันก็ได้โผล่มาอยู่ที่ด้านหลังของพวก ซี พี ศูนย์ สองคนนั้นซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับโรบินกับบรูคนี่ก็มีท่าทีตกใจหือนั่นมันตัวอะไรกันนะส่วน ซี พี ศูนย์ นะครับเมื่อเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ตกใจเช่นกันหือแล้วทันใดนั้นเองพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ถูกไฟนั้นครอกล่วงตกลงมาในตอนนี้นะครับปีศาจไฟยักษ์นี่มันได้ล่วงตกลงมาใกล้ๆกับที่พวกอาพูอยู่ส่วนพวกลูกน้องของไคโดนะครับต่างก็พากันแตกตื่นฮะตัวบอกเอฟเลยมาแล้วไอ้ปีศาจไฟที่เขาว่ากันส่วนลูกน้องของไคโดนะครับก็ได้ประกาศดังไปทั่วเกาะขณะนี้มันกำลังพุ่งตรงลงไปข้างล่างลูกเดียวยังบอกไม่ได้ว่ามันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ส่วนทางด้านยามาโตะนะครับเมื่อเห็นปีศาจไฟยักษ์นั้นเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นนั่นมันตัวอะไรนะทะลุผนังได้ด้วยลงไปข้างล่างเหรอถ้ามันตรงลงไปชั้นล่างแบบนี้ต่อไปล่ะก็แย่ละสิปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไม่งั้นเกาะได้ระเบิดเป็นจุนกลางอากาศแน่แล้วยามาโตะนะครับก็ได้หันไปพูดกับฟูกะฟูกะมีเรื่องอยากให้นายช่วยหน่อยซึ่งฟูกะนะครับก็ได้วิ่งไล่ตามยามาโตะไปฟูกากาส่วนนิโคโลบินนะครับก็ได้มองไปที่กองเพลิงนั้น ซี พี ศูนย์ อยู่อีกด้านหนึ่งของกองไฟส่วนบรูคนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเดี๋ยวก็คงตามมาแน่รีบไปกันเถอะครับแล้วพวก ซี พี ศูนย์ สองคนนะครับก็ได้ลุกยืนขึ้นมาซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขานั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนักแล้วจู่ๆนะครับเสียงชัตเตอร์นี่ก็ได้ดังขึ้นแชะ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 ในตอนนี้นะครับอาภูเขาได้ถ่ายภาพพวก ซี พี ศูนย์ นั้นแบบรัวๆอัปปะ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 สุนัขรับใช้เผ่ามังกรฟ้ามาโผล่ที่ปราสาทของไคโดได้สกู๊ปเด็ดแล้วไฟเอาไปขายให้มอร์แกนดีไหมเนี่ยก็เสียพ่อค้าคนกลางอย่างโดฟามิงโกไปสุดท้ายรัฐบาลก็ต้องเมื่อ ซี พี ศูนย์ คนตัวเล็กเห็นอาภูถ่ายภาพนะครับเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาในทันทีแต่มากเกินไปแล้วแล้วทันใดนั้นเองเขานั้นก็ได้ใช้ดัชนีพิฆาตแทงเข้าใส่อาภูจนทำให้อาภูนั้นลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้วในขณะเดียวกันนะครับเอ็กเดรกที่วิ่งไล่ตามมาเขานั้นก็วิ่งมาถึงพอดีอาภูส่วน ซี พี ศูนย์ นะครับเมื่อได้เจอกับเอ็กเดรกเขานั้นก็ได้พูดขึ้นเอ็กเดรกคิดว่าพวกเราไม่รู้เรื่องตัวจริงของแกหรือเอ็กเดรกนั้นก็ได้พูดสวนกลับไปงั้นพวกแกมีอะไรจะแก้ตัวไหมเมื่อได้ยินถามอย่างนั้น ซี พี ศูนย์ คนตัวเล็กนะครับก็ตั้งท่าที่จะโจมตีเข้าใส่เอ็กเดรกอะไรที่ผิดแผนก็ต้องกำจัดทิ้งให้หมดแต่ทว่านะครับในจังหวะเดียวกันนั่นเองจู่ๆ ซี พี ศูนย์ คนนั้นก็ได้ถูกอาโพนั้นเล่นงานตุ้มจนทำให้เขานั้นลอยปลิวกระเด็นออกไปส่วนอาโพนั้นก็ลุกนั่งขึ้นมาพร้อมกับพูดขึ้นเจ็บไว้ไอ้พวกนักฆ่าของรัฐบาลส่วนเอ็กเดรกนั้นก็ได้พูดกับอาภูอะไรกันยังไม่ตายอีกหรอเมื่อได้ยินเอ็กเดรกพูดอย่างนั้นนะครับอาภูเนี่ยก็เกิดรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาก็เลยพูดสวนกลับไป ก็อีกแค่ฮาคิเกาะฉันก็ใช้ได้นะไอ้บื้อเอ้ยเจ้าพวกนี้ยกโทษให้ไม่ได้ส่วนแกสรุปเป็นทหารเรือจริงๆสินะส่วนเดรกนั้นก็ได้พูดสวนกลับไปหุบปากซะตกลงจะสู้หรือไม่สู้ได้ยินเดรกพูดอย่างนั้นอาโพนี่ก็พูดสวนกลับไปในทันทีในเมื่ออีกฝ่ายมันหาเรื่องกันแบบนี้แต่ถ้าว่าเดรกนะครับได้พูดแทรกขึ้นมาแกนั่นแหละไปหาเรื่องเขาก่อนซึ่งในขณะที่เดรกกับอาภูกำลังถกเถียงกันนะครับ ซี พี ซีโร่นั้นก็ได้ลุกยืนขึ้นมาเมื่อเดรกเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ได้กลายร่างเป็นไดโนเสาร์เต็มตัวแล้วพุ่งเข้าใส่ ซี พี ซีโร่ คนตัวเล็กส่วนอาภูก็ได้เตะเข้าใส่ ซี พี ซีโร่ คนตัวใหญ่จนลอยปลิวกระเด็นออกไปก็ต้องสนองให้มันอยู่แล้วแซ่แล้วจากนั้นนะครับภาพก็ตัดไปที่ภายนอกโดมหัวกะโหลกในตอนนี้นะครับโซโลยังคงต่อสู้กับคิงนั้นอย่างดุเดือดส่วนทางด้านมังกรโมโมสุเกะก็ยังคงพยายามที่จะสร้างเมฆเปลวอัคคีขึ้นมาซึ่งในตอนนี้นะครับคิงเขาอยู่ในร่างเทอราโนดอนแล้วจู่ๆนะครับคิงก็ได้เอามือไปจับที่หงอนแล้วดึงออกไปด้านหลังจนทำให้จะงอยปากของเขานั้นย่นเข้าไปในใบหน้าซึ่งเมื่อโซโลเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจฮะงอนนั่นพอดึงแล้วมันจะกลายเป็นแบบนั้นหรอกเหรอเมื่อดึงจนสุดนะครับคิงนั้นก็ได้ปล่อยมือออกจากงอนนั้นจนทำให้เกิดการโจมตีที่รุนแรงพุ่งตรงเข้าใส่โซโลเพียงพรจักรพรรดิอหังการด้วยการโจมตีนี้นะครับมันได้ทำให้ก้อนหินนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่โซโลนั้นก็สามารถหลบได้อย่างฉิวเฉียดป้องกันไม่ได้เลยเหมือนเลเซอร์ไม่มีผิดส่วนคิงนะครับในตอนนี้เขานั้นได้บินโฉบเฉี่ยวไปมานานมาแล้วในสมัยดึกดำบรรพ์เทอราโนดอนก็ล่าเหยื่อด้วยวิธีนี้แหละส่วนโซโลนะครับเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นเขานั้นก็ได้ลุกยืนขึ้นมาบ้าจริงความรู้ใหม่เลยเว้ยแล้วโซโลนะครับก็ได้ใช้ท่าพรสามร้อยหกสิบประการโจมตีเข้าใส่คิงที่บินอยู่กลางอากาศแต่คิงนั้นก็สามารถหลบการโจมตีของโซโลนั้นได้อย่างง่ายดายแล้วก็นำยิงโจมตีโซโลสวนกลับคืนซึ่งโซโลนั้นก็วิ่งหลบการโจมตีของคิงนั้นถ้าหาทางโจมตีให้เข้าเป้าไม่ได้ล่ะก็เราได้เสียแรงเปล่าๆอยู่ฝ่ายเดียวแน่อย่าบอกนะว่าไฟที่ไหม้บนหลังนั่นก็เป็นความสามารถพิเศษของเทอราโนดอนด้วยเมื่อได้ยินโซโลพูดอย่างนั้นนะครับคิงนั้นก็ได้พูดสวนกลับมาในทันทีไม่ใช่สักหน่อยเมื่อโซโลได้ยินคำตอบอย่างนั้นนะครับเขานั้นก็มีท่าทีตกใจไม่ใช่หรอกเหรอเล่นลอยตัวอยู่สูงสบายใจเฉิบเลยนะขอสอยให้ร่วงหน่อยเหอะจะได้สู้เป็นเรื่องเป็นราวสักทีวิชาสามดาบพายุหมุนมังกรทมิฬซึ่งโซโลนะครับได้โจมตีเข้าใส่คิงด้วยพายุมังกรทมิฬแต่คิงนั้นก็พยายามที่จะใช้ปีกนั้นป้องกันเอาไว้เมื่อโซโลเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็อึ้งไปใช้ปีกป้องกันกระแสดาบได้แล้วทันใดนั้นเองคิงก็ได้ใช้ปีกดีดพายุหมุนของโซโลนั้นจนแตกออกโซโลนั้นก็เลยพูดขึ้นทั้งมังกรทั้งไดโนเสาร์สุดท้ายก็มีดีที่ความอึดเหมือนกันเลยเหรอเมื่อได้ยินที่พูดนะครับคิงนั้นก็เลยพูดขึ้นถูกต้องตามนั้นแต่กรณีของฉันมันจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดหน่อยแล้วคิงนะครับก็ได้กลับคืนเป็นร่างมนุษย์อีกครั้งซึ่งเขาได้ใช้ดาบนั้นเข้ามาปะทะกับโซโลฉันจะตัดสินกับแกด้วยดาบก็แล้วกันเพราะฉันเองก็ชอบดาบไม่น้อยเลยล่ะในขณะที่ปะดาบกับคิงนะครับโซโลนั้นก็พูดอยู่กับตัวเองเราฟันโดนมันไปแล้วตั้งหลายรอบแต่กลับไม่มีเลือดออกมาเลยปีกนกของมันขยับได้คงไม่ได้มีไว้ประดับเฉยๆแต่ใช้บินได้หรือเปล่านี่ก็ยังไม่แน่ใจ ที่หลังมีเปลวไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลาทีแรกก็นึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลังพิเศษแต่ดูท่าจะไม่ใช่มันเป็นมนุษย์เงือกหรอหรือว่ามีสายเลือดเผ่าคนยักษ์นี่คงเป็นพลังของเผ่าพันธุ์ที่เราไม่รู้จักแน่แต่ทว่าในจังหวะที่โซโลกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นคิงนั้นก็ได้ออกแรงซัดโซโลนั้นจนลอยปลิวกระเด็นไปอัดกับก้อนหินจนเขานั้นตาเหลือกออกมาโซโลนั้นก็ยังครุ่นคิดอยู่กับตัวเองต้องจับเคล็ดอะไรให้ได้สักอย่างไม่งั้นเราคงไม่มีทางชนะเจ้านี่ได้เลยซึ่งในตอนนี้นะครับโซโลเขาได้นอนอยู่ที่พื้นด้วยความเหนื่อยหอบแล้วขณะเดียวกันนั้นจู่ๆเสียงดนตรีนั้นมันก็ได้ดังขึ้นเสียงอะไรน่ะชามิเซนเป็นไปได้ยังไงแล้วจู่ๆนะครับดาบเอ็นมะนั้นก็เกิดคลั่งขึ้นมาอีกครั้งมันได้ดูดฮาคิของโซโลจนแขนลีบเล็กลงโซโลนั้นก็ร้องลั่นออกมาอ้าวเอ็นมะแล้วจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดภายในโดมคลังสมบัติซึ่งในตอนนี้นะครับโอโรจิเขายังคงแอบซ่อนอยู่ที่นี่ซึ่งโอโรจิก็ได้ยินเสียงดนตรีนั้นเช่นกันหือเสียงบรรเลงชามิเซนบ้าน่ะกลางสนามรบแบบนี้ใครจะมาร้องรำทำเพลงกันมาจากห้องข้างๆหรือโอโรจินะครับก็เลยแง้มประตูแอบดูห้องข้างๆนั้นซึ่งสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับมันได้ทำให้โอโรจินั้นตกใจเป็นอย่างมากแสงจ้าชะมัดมีใครไม่รู้อยู่ด้วยอย่าบอกนะว่าเป็นศัตรูพวกมันรู้แล้วหรือว่าเราแอบซ่อนอยู่ที่นี่ฮะโคโคมุราสกิเมื่อโอโรจินะครับเห็นว่าเป็นโคมุราสกิเขานั้นก็เลยเปิดเผยตัวออกมาและมาอยู่ต่อหน้าโคมุราสกิโอ้ที่นี่เป็นปรภพหรือหรือว่าเป็นความฝันกันแน่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีราตรีใดเลยที่ข้าไม่ฝันถึงเจ้าข้ามิอาจลืมเจ้าได้เลยส่วนโคมุราสกินะครับเธอนั้นก็ได้ยิ้มออกมาข้าเองก็เช่นกันเจ้าค่ะนายท่านไม่ว่าเมื่อใดข้าก็จะอยู่ข้างกายท่านเสมอเจ้าค่ะซึ่งเมื่อโอโรจิได้ยินอย่างนั้นนะครับเขานั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาถ้านี่คือความฝันก็อย่าได้ปลุกข้าเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบสอง นะครับผมในตอนนี้นะครับโคมุราสกินะครับก็ได้เปิดเผยตัวอีกครั้งซึ่งโคมุราสกินะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าตัวจริงของเธอนั้นก็คือฮิโยริลูกสาวของโอเด้งนั่นเองก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นี่มันจะเป็นยังไงส่วนในอาทิตย์หน้านะครับวันพีชนี่ก็มาปกติครับผมไม่งดนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ